บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม เป็นจังไดพี่น้องลาวพัฒนาเมื่อคืนในวันศุกร์หมานกับอันเซียนหยวนกันบ่น้อ คือมิดอิมซิมซะเนาะเข่าทั้งบนทั้งล่างเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นพร้อม เข่าอีกแล้วติดต่อกันเป็นงวดที่สามงวดที่สี่ล่ะ ของเซียนหยวน มิดอิมซิมเนาะพี่น้องเนาะ ได้ห้าบาทสิบบาท ก็บ่เห็นว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนหยวนเอามาล่ะพี่น้อง มาแล้ว วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนหยวน เอฟ ซี พี่น้องสนใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าได้พี่น้อง เข้ากลุ่มเข้าฟรีไม่ได้เสียเงิน สแกนไลน์มาได้พี่น้องเนี่ย หรือว่าขี ไอ ดี ไลน์มาตามเบอร์นี้ก็ได้นี่ เข้าฟรีออกฟรีเข้ากลุ่มเพชรปลารวยฟรีเด้อ พี่น้องโออิม พิมพ์มามา นี่แหละพี่น้องหลักฐานของเก่า เข้าบนล่างเห็นว่าเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นพร้อมเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นตรงๆพร้อม เก้าสี่ล่าง เก้าเจ็ดบนเห็นบ่ ตัวเน้นของเพิ่นเลยล่ะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ว่ามันเลขออกแล้วมาวงกลมเอาการ นี่แหละของแท้ เซียนหยวน เลขวิ่งนี่เก้านี่บนล่างเลย ถ้าเฮาหลุดนี่ห่วยได้เฮ่แล้วแหละ ได้ตบมือแล้วแหล้ว วันจันทร์ ยี่สิบห้าพฤศจิกา หก เจ็ดนี่นะ เซียนหยวน ของดีของเด็ด
เอาผมก็เป็น
ของดีของเด็ด บนล่างวิ่งโลด ห้า งวดนี้ห้ากับแปดพี่น้อง งวดนี้ห้ากับแปด บนล่างวิ่งลูดห้ากับแปด
ไฟสามสี่ไฟสามสอง เขาไม่เขาไม่ใช่
จับคู่ หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าหก ห้าหก เจ็ดสอง เจ็ดห้า พี่น้องสังเกตได้ของเพิ่นเขาตัดตัวเน้นได้ เขาตัวเน้นทุกงวดเลยล่ะ สามสี่งวดมานี่ แปดสอง แปดหก เก้าคู่ เก้าคู่ ตัวเด่นตัวเน้น ศูนย์แปด เจ็ดห้า แปดสอง เจ็ดสอง แปดหก นี่แหละตัวเน้น ตัวเน้นตัววงกลม บ่แม่นวงกลมหลังเลขออกเด้พี่น้อง ของเพิ่นสิเน้นในหาคู่ เพิ่นสิเน้นในหาคู่เข้าตัวเน้นมาแล้ว สามงวดสี่งวดล่ะ เอาพี่น้องตรงละแคปหน้าจอเด้อเขียนแล้วล่ะ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาเซียนหยวน วันจันทร์ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกเจ็ด วิ่งลูดห้ากับแปด จับคู่บนล่างไปกับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์แปด ห้าหกเจ็ดสองเจ็ดห้าแปดสองแปดหก เพิ่นเน้นแปดศูนย์ เจ็ดห้าแปดสองเจ็ดสอง แปดหกเด้อพี่น้องเด้อ เน้นในหาคู่คือเก่า ขั้นเฮาทุนหน่อยเฮาก็เอาแตะตัวเพิ่นเน้นเพราะว่าเขาตัวเน้นทุกงวดนะพี่น้อง แต่เลขสี่ตัวขอบอกไว้ก่อน เลขสี่ตัวมันหลายแอดบ่เขียนนะพี่น้องเด้อเขียนแต่นี่ล่ะ เพิ่นเอามาให้เบิ่งซื่อๆ ตัวเอา เบิ่งเอารถซั่น จะง่ายพี่น้อง บ่อ่านบ่เว้า นี่ถ้าพี่น้องทางเพิ่นเอา นี่ทางเพิ่นเอานี่เลขสองตัวนี่นี่ล่ะตัวเน้นก็ตามนี่ล่ะนี่ นี่ล่ะลายมือของเซียนหยวน คันว่าลาวพี่น้องนี่แม่นของแท้ เอาตามนี้ครับผมพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักตัวใดถ้าชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณเซียนหยวนหลายๆครับผมเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สุขพี่น้องเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม